ยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สนชัยนะครับกับช่องของ Super Model Networks นะครับข้างๆผมนะครับน้องเนฟนะครับเซเลบชื่อดังของเมืองไทยนะครับให้เกียรติมาร่วมในงานนะครับ เอช แอนด์ อี by Mango นะครับรู้สึกยังไงกับงานในวันนี้ครับ
ก็แปลกใหม่ดีค่ะ ก็เป็นประสบการณ์เป็นเรียกว่าเป็น fashionable ใหม่ๆที่ที่เราไม่เคยเจอเนาะเหมือนเป็นเทรนด์ของผู้นำแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับรู้สึกว่าวันนี้เซเลบมาเยอะมาก
มาก
ศิลปินมาเยอะมากนะครับกับการเติบโตของแบรนด์ Mango ในในเมืองไทยนะครับกับการนะครับ คู่กับแฟชั่นเมืองไทยคู่กับแฟชั่นของโลกนะครับกับแบรนด์ของ Mango นะครับวันนี้นะครับรู้สึกยังไงกับแฟชั่นของผู้ชายบ้างครับ
จริง ๆ รู้สึกรู้สึกดีใจคือรู้สึกว่ามันมีมันมีอะไรความแปลกใหม่ ซึ่งแต่ก่อนแต่ก่อนผู้ชายเนี่ยแทบจะไม่ต้องไม่ไม่ไม่รู้จะต้องแต่งอะไรถูกไหมคะแต่เหมือนเดี๋ยวนี้ผู้ชายมีทางเลือกมากขึ้นมันซึ่งไม่ต่างจากผู้หญิงเลย
ใช่ไหม นะครับ <laughs> เขาบอกว่าผู้ชายมีทางเลือกมากขึ้นนะเดี๋ยวนี้ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ ใช่ซึ่งซึ่งไม่ต่างจากผู้หญิงเลยซึ่งแต่ก่อนแต่ก่อนผู้หญิงเรามีอะไรมีมีการแต่งตัวที่แปลกใหม่หลายหลายสไตล์เหลือเกิน
เอออ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งณปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ผู้ชายก็สามารถเป็นอย่างผู้หญิงได้
นะครับดีใจนะครับที่น้องเน้นนะครับเข้ามานะครับพูดคุยในเรื่องของแฟชั่นกับเรากับช่องของ Super Model Network ยังไงว่างๆแวะไปเยี่ยมสตูดิโอเราบ้างขอบพระคุณครับ
ได้ยินดีเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่กันครับ